นะคะ ถ้าคุณต้องการไปนิพพาน คุณจะต้องปล่อย คุณจะต้องปล่อยเจอรี่ แล้วคุณต้องปล่อยอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วย คือเรื่องการไปนิพพานเนี่ยมันเป็นเรื่องตรงไปตรงมามากเลย มันไม่คอม p r o m i s e มันไม่ประนีประนอมกับเจอรี่สีอะไรทั้งสิ้น เป้าหมายของเราคือต้องการที่จะหลุดแล้วก็พ้นใช่ไหม ต้องการที่จะหลุดแล้วก็พ้นจากเจอรี่ทุกสี ไม่ใช่ขอหลุดพ้นจากเจอรี่ดำๆ ขอเก็บไอ้เจอรี่ชมพูไว้หน่อย ขอตัวเดียวก็พอนะ มันไม่ได้ นิพพานนี่จะไม่ประนีประนอมกับใคร แม้กระทั่งพระเจ้ายังไม่ประนีประนอม ว่างก็คือต้องว่าง เราต้องว่างจริงๆด้วย นะคะ ฉะนั้นอันต่อไปเนี่ยก็คือ เดี๋ยวเราจะมาจับฉลาก จับคู่ ทีมงาน
ผมก็ได้ครับ
นะคะ
กำลังขึ้นมา
จับคู่ แล้วก็ล้างเท้าให้ซึ่งกันและกัน โอ้ เอากระมังกันมาเยอะแยะโอเค
หมายถึงว่าคนที่จับก่อนเป็นคนล้างใช่ไหมคะหมายถึงว่าสมมติตี
ไม่จะใครเป็นคนล้างก่อนช้าไม่คือจับคู่แล้วก็สับกัน
อ๋ออ๋อสับกันโอเค
มันจะต้องล้างทั้งสองฝ่าย
ได้แล้วสบาย
ถ้าใครเริ่มมีเจอรี่ข้างในที่มัน หวั่น นะคะ ก็จัดการกับมัน เดี๋ยวอาจารย์ขอพูดตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ ใครอาจจะเห็นว่าเป็นของต่ำ หรือของอะไรเนี่ยก็นั่นไป เรื่องการซักกางเกงใน อันนี้บ้านเรา นี่บ้านเรา บ้านเราเนี่ยผู้หญิงนะคะ ถูกสอนให้ต้องซักกางเกงในด้วยมือ ตั้งแต่เล็กมา ก็เป็นของต่ำ เป็นของต่ำ นะ จะให้ใครซักไม่ได้ เรื่องให้คนอื่นซักอะเราไม่ให้ซักอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่าอะไรคะ เครื่องซักผ้า เราจะให้เครื่องซักผ้าซักได้ไหม มันมีตัวอย่างอย่างนี้ นะคะ เพื่อน ที่อังกฤษ ลูกสาวเกิดที่อังกฤษ แต่ว่าเจอรี่ของแม่เรื่องกางเกงในของผู้หญิง นะคะ มาตั้งแต่เมืองไทย เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้เลย นะคะ ลูกสาวซึ่งเข้าอยู่วัยรุ่นแล้ว วัยรุ่นโหยเกิดที่นู่น เขา เรื่องซักกางเกงในเหรอ No mommy ใส่เข้าไปเนี่ย No no you have to wash by hand เชื่อไหมแค่เรื่องกางเกงในเนี่ยเรื่องเดียวกลายเป็นเรื่องที่ สร้างปัญหาทะเลาะกันระหว่างแม่ลูกแล้วก็มีกันแม่ลูกแค่2คนเอง บ้านแตกเพราะเรื่องซักกางเกงในอ่ะ เพราะลูกสาวเขาโตที่นั่นเขาไม่สามารถมองอย่างแม่ได้แล้ว เพราะเพื่อนของเขาทุกคนไม่มีคนไหนที่เขาซักกางเกงในด้วยมือ แล้วเหตุผลของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแม่ ซักมือนะมันสะอาดที่ไหนล่ะเมนมาเนี่ยมันยัง ซักไม่ออกหรอกมือเครื่องมันซักได้ดีกว่ามันร้อน แต่แม่ไม่ฟัง เพราะแม่ติดเจอรี่ตัวนี้ ไม่ได้ต้องซักกับมือ ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นเลยอะ แล้วคุณจะตำหนิใคร วัฒนธรรมนี่นะคนละอย่าง ใช่อาจารย์เนี่ยนะอยู่เมืองไทยก็ซักด้วยมือแน่นอน นะคะ โอ้โหแล้วก็ตากกางเกงในคือเราก็ตากกันเนี่ยนะต่ำๆอ่ะ นะ ผู้ชายก็เช่นกันผู้ชายเนี่ยพอดีมีพี่ชายโอ้โหเห็นเก่งโหยเหมือนกับเข็นของอะไรที่มัน ปีศาจนางร้ายอะไรนะอะไรอย่างนี้เลย แต่ตอนนั้นเราไม่คิดไง แล้วเราถูกสอนมาว่ามันเป็นเรื่องต่ำ แล้วเราก็มองเป็นต่ำจริงๆอ่ะ พอไปถึงอเมริกาตอนอายุ17ไปอเมริกาก็ตกใจเหมือนกัน อายุ17นะคะมีเครื่องซักผ้าหนึ่งก็ใส่เครื่องหมดเลย เฮ้ย no no it's okay it's okay everything นะกางเกงในนี่กางเกงในเนี่ยใส่แล้วแม่เขาก็ซักให้อันนั้นน่ะอันหนึ่ง นะคะแต่กลับมาเมืองไทยเราก็ยังซักกับมือเนี่ยเหมือนเดิมเพราะตอนนี้ยังไม่มีเครื่องซักผ้า เนอะ นะคะก็ยังซักกับมือ แต่พอที่ไปอังกฤษ เนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มชินแล้วอะ ชินจากที่ไปอเมริกาก็คือโยนใส่ แล้วมันสะอาดกว่าจริง มันสะอาดกว่าจริงเนี่ยออกมาเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับการซักมืออะ ซักมือเนี่ยนะมันไม่สะอาดเท่ากับซักเครื่อง ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องมองอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะ ดิฉันจะไม่ถามคุณละ <laughs> ว่ากางเกงในของคุณนะคะให้เครื่องซักหรือว่าซักด้วยมืออันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณแต่ตรงนี้เราพูดอย่างเป็นเหตุเป็นผล เราพูดอย่างเป็นเหตุเป็นผลเข้าใจไหม ฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเรื่องแม่ลูกเนี่ยคู่นี้ ที่ยอมให้บ้านแตกเนี่ย มีกันสองคนแม่ลูกแต่ทะเลาะกันเทะเลาะถึงขนาดจุดที่ว่าลูกมันเด็กเข้าวัย14 15เนี่ยมันฮอร์โมนมันรุนแรงแล้วแม่ก็ยังมาจ้ำจี้อยู่แต่เรื่องนี้เนี่ยเขาเดินออกไปเลย เนี่ย 4-5 ทุ่มเนี่ยเดินออกไปเลย หนีออกไปเลยอ่ะแล้วก็ต้องไปตามหากันวุ่นวายต่ออะไรอีกเพราะกางเกงในเรื่องเดียว แล้วมันคุ้มไหม มันคุ้มไหม แต่ตรงนี้คือความเชื่อ คือความเชื่อที่เรายึดติด ที่เรายึดติด ยึดติดอย่างมากเลย นะคะ แต่อาจารย์เปิดเผยอาจารย์ไม่ได้ซักกางเกงในด้วยมือแล้ว ใส่เครื่องหมด ไม่อายไม่เขิน ใส่เครื่องหมด เพราะเครื่องมันซักให้สะอาดกว่า เครื่องมันก็ไม่ได้บอกว่านี่กางเกงในเธอจะไม่ซักให้เธอ ไม่มี เครื่องหมด โอเคนะอันนี้ขึ้นอยู่ที่คุณ ฉะนั้นมันมีหลายเรื่องเลยที่เนี่ยตามประเพณีขึ้นมาที่เราเข้าใจว่าเป็นเรื่องถูกต้อง แต่มันอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องที่มันถูกต้อง ฉะนั้นถึงจุดหนึ่งนะคะ ที่คุณจะต้องปล่อยวางบ้าง ปล่อยวางบ้าง อันนี้แล้วแต่คุณ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวมากเป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้แล้วแต่คุณ นะคะแต่ในที่สุดเนี่ย ถ้าใครทำอะไรที่มันไม่เหมือนกับเราคุณต้องไม่ไปจัดเขา คุณต้องไม่ไปตัดสินว่าโหยเธอ ไม่กางเกงไงไม่ซักด้วยมือตัวเองอ่ะเฮ้ยของต่ำอย่างนี้เห็นไหมมีของสูงของต่ำของอะไร คือถ้าเป็นนิพพานแล้วคุณข้างในมันจะไม่เหลืออะไร แต่ตรงนี้ที่อาจารย์พูดเรื่องนี้นะมันมีขอบเขตนะคะเพราะว่ามันมีตัวอย่างที่ลูกศิษย์เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องนิพพานนะคะมาเป็นเหตุผลตะบี้ตะบันไปเนี่ยจนกระทั่งทำอะไรเกินเลยจนน่ากลัว นะคะจะไม่บอกชื่ออันนี้ลูกศิษย์เอามาเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนเรื่องนิพพาน นะคะแล้วก็ อยู่ในลักษณะอย่างนี้เป็นฆราวาสไม่ใช่พระ นะแล้วก็ใครที่จะมาเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ท่านนี้ ก็จะต้องเข้ามากราบท่าน หมอบกราบ เพื่อที่จะให้ครูบาอาจารย์ท่านนี้เอาฝ่าเท้าของท่านเนี่ยไปวางบนหัว ของคนที่มากราบ นี่คือแพทเทิร์นของการเนี่ย ยอมรับว่าฉันเป็นครูบาอาจารย์เธอโอเคฉันเหยียบเท้าได้โอเคไป นะคะเหยียบหัวก็คืออาจารย์เหยียบเท้าคนที่มาหมอบกราบ ที่จะรับตัวเองเป็นลูกศิษย์ที่จะรับเนี่ยนะเป็นลูกศิษย์โอเคเธอเป็นลูกศิษย์ฉันแล้ว เพราะฉันเหยียบหัวเธอแล้ว แต่คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นลูกศิษย์เนี่ยไม่ใช่แค่ฆราวาส มีพระด้วย แล้วยังต้องทำเหมือนเดิม ขนลุกไหม คำถามเหตุผลของท่านเนี่ยก็คือว่า เหตุผลของท่านก็คือว่า ทุกอย่างมันเป็นเรื่องสมมุติ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องสมมุติทุกอย่างเป็นเรื่องความว่าง อะไรแต่อะไรเนี่ย สมมุติไม่สมมุติมันต้องมีขอบเขต คุณไม่สามารถเนี่ยเอาเหตุผลอันนี้นะตะบี้ตะบันกับทุกเรื่อง แล้วโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเครื่องแบบของสงฆ์เนี่ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เข้าใจไหม นะคะ มันต้องมีขอบเขตเนี่ยที่ต้องถ้าคุณทิ้งสมมุติหมดเลยนะคุณอยู่กับโลกนี้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดเลย ถ้าทุกอย่างอ๋อทุกอย่างเป็นสมมุติสมมุติ แล้วอาจารย์จะไม่แปลกใจเลยว่าอาจารย์ท่านนี้ซึ่งเป็นเพศชายจะเอาเปรียบผู้หญิงได้ จะเอาเปรียบผู้หญิง เพราะทุกอย่างสมมุติไง มันไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะสมมุติทั้งนั้นน่ะ แต่อะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหม ตัวท่านเองอาจจะทำได้ที่จะปล่อยวางได้ แต่คนที่เนี่ยมาหมอบกราบแล้วให้เหยียบหัวเนี่ย เขาจะทำได้ไหมล่ะ เขาจะปล่อยวางได้ไหมณโมเมนต์นั้นๆจากการชักชวนจากการพูดโอ้ยเขายิ่งใหญ่นะอะไรต่ออะไรโอเคโอเคไปเพราะการเนี่ยนะคะถูกโหมด้วยนะโอเคทำไป แต่เขาเปลี่ยนใจได้ไหม นะเพราะเขากลับบ้านไปวันรุ่งขึ้น ไอ้ย่าฉัน เมื่อวานฉันไปทำอะไรเนี่ย เมื่อวานกับวันนี้มันคนละคนไปแล้วเมื่อวานยอมให้เขาเหยียบ แต่วันนี้ ตายแล้ว ทีนี้แหละ คุณเนี่ยจะถูกโหมทั้งชาติเลย เพราะถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้แล้วอาการต่างๆอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่อง มันเกินขอบเขตของสมมุติน่ะเข้าใจไหม มันเกินขอบเขตไปแล้วอะ แล้วเมื่อคุณเปลี่ยนใจแล้วคุณไม่เอาแล้วคนนี้ครูบาฉันไม่เอาเขาแล้วแต่คุณถูกทำไปแล้วอย่างนั้นน่ะ แล้วจะยิ่งเป็นผู้หญิงอ่ะถูกเอาเปรียบไปแล้วอ่ะ ทุกอย่างสมมุติตอนนั้นน่ะอาจจะเห็นตามได้ แต่เราเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ แล้วคุณจะย้อนเข็มนาฬิกาที่จะลบภาพพวกนั้นออกจากในหัวคุณได้ไหม คุณลบไม่ได้ แล้วนั่นแหละคุณอาจจะตกนรก คุณจะเกลียดตัวเองคุณจะขยะแขยง คุณจะถามตัวเองฉันทำได้ยังไงอย่างนั้นปล่อยให้เข้ามา ฉะนั้นคุณเห็นไหมคะเรื่องพวกนี้นะมันเต็มไปด้วยอันตรายอะ คุณจะทิ้งสมมุติทั้งหมดแล้วมาอ้างอย่างเดียวว่าทุกอย่างมันสมมุติปล่อยไป เอาเจ้าตัวจะปล่อยได้อะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นจริงหรือเปล่าอะ ใช่ไหม ฉะนั้นตรงนี้นะคะมันต้องมีขอบเขตคุณ อาจารย์นะแค่พูด มากที่สุดแค่เรื่องกางเกงในแค่นั้นเองจะไม่มีอะไรมากกว่านั้นเข้าใจไหม นะ คุณจะทิ้งสมมุติหมดไม่ได้คุณยังต้องนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายเรายังคงต้องให้ความเคารพบูชา ตรงนี้สำคัญ คุณยังต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ยังต้องทำแม้ข้างในไม่ยึดติด แต่คุณยังต้องทำการกราบพระ ไหว้พระสวดมนต์ ยังต้องทำพระบรมศาสดาเราทิ้งไม่ได้สมมุติในส่วนนี้ เนี่ยเรามาทำอย่างนี้โอ้ my god my god แต่คุณเห็นไหม mentality ของคุณของคนนะภูมิปัญญาของมันดอกบัวสี่เหล่าอ่ะแล้วมันถูกชักชวนถูกโหมถูกอะไรแต่อะไรมันก็เนี่ยต้อนกันไปกันมันยากจริงๆนะที่จะเจอครูบาอาจารย์ที่สามารถช่วยเราได้แบบกลางๆตรงๆจริงๆอ่ะยากมากเลยยากจริงๆแต่ในที่สุดมันขึ้นอยู่บุญบารมีของแต่ละคนใช่ไหม ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละคน แต่ตรงนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่าเรื่องนี้จำเป็นจะต้องบอกเล่า คุณอาจจะไปเจอใครที่ <laughs> จะ กำลังจะไปว่าอย่างนั้นน่ะกำลังจะไป นะคะ คุณก็เตือนเขาไว้หน่อย ไม่ได้ห่วงคนทำหรอก ถ้าเขาเป็นอาจารย์ถ้าเขาประกาศตัวว่าเขาโอเคแล้วอย่างนั้นน่ะแต่ห่วงคนที่ยังสภาวะยังไม่ถึงอ่ะ แล้วคุณเนี่ยไปผ่านประสบการณ์อะไรที่มันน่าอับอายขายหน้ามันน่าขยะแขยงมันน่าอะไรแต่อะไรคุณจะไม่สามารถลบไปพวกนั้นออกได้อย่างง่ายๆแล้วมันจะหลอนคุณไปจนวันตายเลยกลายเป็นนรก แล้วทุกอย่างมันอนิจจังไงวันนี้อาจจะเห็นด้วยแต่พรุ่งนี้มะรืนนี้ใครจะรู้อาจจะไม่เห็นด้วยฉะนั้นมันอันตรายคุณ นะ ยังไงถ้าเป็นคำสอนนะคะ เรา คำสอนที่สามารถช่วยเราเอานิพพานเป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริงได้อย่างกลางๆตรงนี้คุณต้องใช้สติปัญญาของตัวเองด้วย อะไรก็ตามที่อาจารย์บอกให้พวกเราทำแล้วเรารู้สึกมันไม่ดีเลยมันไอ้นู่นไอ้นี่ คุณก็ไม่ต้องทำ คุณก็ไม่ต้องทำ แต่อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่คุณนะ
แล้วแต่นะ
แล้วแต่คุณนะ ตรงนี้อาจารย์เพียงต้องการให้คุณน่ะรู้จักตัวเองว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดว่าปล่อยวางได้เนี่ยคุณปล่อยวางได้จริงไหม เพราะอีโก้ตัวนี้เนี่ยของแต่ละคนมันมีทั้งนั้นแหละ มันมีทั้งนั้นแหละ นะคะฉะนั้นถ้าคุณต้องการไปนิพพานเนี่ย คุณจะต้องปล่อยและปล่อยอย่างไม่มีเงื่อนไขแต่ทำในลักษณะอันนี้เนี่ยมันก็ยังปลอดภัยกว่าเนี่ยนี่คือสาเหตุที่อาจารย์นึกขึ้นมาได้ก็เลยเอาตัวอย่างของครูบาอาจารย์องค์นี้เนี่ยขึ้นมาพูดเข้าใจไหม มันต้องมีขอบเขตแต่ตรงนี้น่าจะโอเคนะ แล้วอาจารย์ก็ได้ทำให้ดูแล้วอ่ะเอาเลยค่ะพวกเรานะคะจับฉลากกัน คือไม่มีการ
ถ้าอาจารย์จับหรือว่าให้ทุกคน
จับกันเองค่ะจับกันเอง
อ่า
แล้ว
แต่มันจะต้องใช่เพราะว่ามันต้องจับคู่กันแสดง
จับยังไงอะคะ
ก็ใช่
ว่าต้องเป็นพี่ได้ใคร พี่ลัคนาคู่กับพี่อรสาอยู่ไหนคะจับคู่กันเลยค่ะรับกระมังด้านหน้าเลยค่ะ
ไปข้างในบ้าง
อ่ะค่ะ อ่ะเขาดูให้
ดูให้ดีกว่า
เชิญรับกะละมังช่องสอง
เชิญรับกะละมัง
พี่คุณเดียแดนคู่กับคุณพรพิมล
คนเดียแดน
โอเคค่ะ
ดิแดนค่ะ
จับคู่รับกระมังด้านหน้าค่ะ
มาค่ะ
รับกะละมังแล้วก็ไปเอาน้ำเลยนะคะน้ำเนี่ยในห้องครัว สีแดงก็คือน้ำเย็น
พี่แก้วตาคู่กับพี่รุ่งตะวัน จับคู่กันเลยค่ะ
น้ำในห้องน้ำก็มีนะครับ มันจะมีตรง
ใช่ห้องน้ำด้วย
มาหนูให้ รับกระมังด้านหน้าเลยค่ะ
ไปรับกะละมัง
อันนี้คู่กับพี่สุทธิพันธ์ ผู้หญิงผู้ชายจับผู้ชายได้ไหมคะได้ไหมคะหรือว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้ชาย
ได้
ได้โอเคไปเลยค่ะ
ก็คือจับแล้วจับเลย
<laughs> คู่กันเลยค่ะ
มันขึ้นอยู่อีโก้ของคุณผู้ชายจะมีมากแค่ไหนที่จะล้างเท้าให้คุณผู้หญิง
ต้องคู่กับพี่เขาโอเคเชิญเลยค่ะจับคู่ด้านหน้าเลยค่ะ
ใช่โอ้ใช่ใช่
จับคู่แล้วก็รับกระมังด้านหน้า
ไปรับกะละมังเลยค่ะ
มาหนูเปิดให้
โอ้สุดยอดนะจับคู่เสร็จแล้วไปรับกะละมัง ในห้องน้ำก็มีน้ำนะคะ มีน้ำก๊อก
พี่วิภารัตน์คู่กับพี่กัญญานอหนูสะกดค่ะ
แล้วก็เอาเข้ามาข้างใน
คู่กันโอเค เชิญค่ะ ระวัง คู่กับพี่ปุณณวิทย์น้องปุณณวิทย์โอ้คู่กันค่ะโชคดี คู่กับตัวเล็ก
หนูไปรับกระปุนใช่ไหม
ใช่ปุณ
ปุนไปรับกระมังเลยลูก แล้วไปเอาน้ำมา
พี่ติ๋วคู่กับพี่เพนพิษ เพนพิษค่ะ
ดาวอะค่ะ
อ๋อคุณดาวไปแล้วโอเคจับใหม่ค่ะคุณดาวไปแล้ว เพราะมันจะเหลือแค่15คน พี่ติ๋วคู่กับพี่วชิรา คู่กันค่ะ น้องเบน
เราหยุดคลิปนี้ก่อนก็ได้แล้ว